ส่วนช่วงนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ห้ามพลาดเลยพี่แบงค์เพราะว่าเรามีโครงการดีๆจากสสวนะคะกับ
ครับ
THAI SME-GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย ความน่าสนใจแล้วก็รายละเอียดของโครงการนี้เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอคะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะท่านผอคะอยากให้อธิบายหน่อยว่า THAI SME-GP เนี่ยมันคืออะไรโครงการนี้มันคืออะไรคะท่าน
ครับก็จริงปกติครับรัฐมีเรื่องของการซื้อจ่ายภาครัฐอยู่ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน
ค่ะ
นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนโยบายที่จะให้
ครับ
เอส เอ็ม อี ได้มีโอกาส นะครับเข้าถึงตลาดในส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ใน เจตจำนงเรากำหนดไว้อย่างนี้ครับว่าถ้า เป็น เอส เอ็ม อี นะครับก็สามารถเข้ารับการแข่งขันงานกับภาครัฐกรณีเป็น e-bidding เนี่ยจะได้แต้มต่อร้อยละสิบ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี แล้วเป็นสินค้า Made in Thailand ด้วยนะครับวันนี้ได้แต้มต่อร้อยละสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าโอกาสในการเข้าถึงหรือการขายเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายขึ้นครับนอกจากนั้นยังกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นการซื้อแบบเจาะจงวงเงินไม่เกิน
ครับ ครับ
ห้าแสน นะครับก็จะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยซื้อจาก เอส เอ็ม อี ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขจริงไม่ยากนะครับ เอส เอ็ม อี บางคนอาจจะคิดว่าการค้าขายกับภาครัฐเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ต้องเรียนว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เรามี เอส เอ็ม อี เข้าถึงการซื้อจ้างเนี่ยประมาณ ห้าแสน กว่าล้าน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นทั้งรายใหม่ซึ่งไม่เคยค้าขายกับรัฐเลยอันนี้เป็นโอกาสอันหนึ่งที่จะทำให้ มีโอกาสได้ทั้งรายได้แล้วก็การเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับในช่วงภาวะวิกฤตนี้ด้วยครับ
ครับถ้าตอนนี้ผมเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับพูดถึงว่าคุณสมบัติของ เอส เอ็ม อี แบบไหนครับที่จะสามารถเข้าที่ THAI SME-GP ได้ครับท่านผอ.ครับ
ครับก็บุคคลธรรมดา
อ๋อบุคคลธรรมดา
ก็ได้นะครับที่ทำการค้าบุคคลธรรมดาก็ได้ครับนิติบุคคลครับวิสาหกิจชุมชนได้หมดเลยครับใครที่ทำการค้าซึ่ง ต้องบอกว่าบุคคลธรรมดาปีที่แล้วก็สามารถเข้าถึงการซื้อจ้างได้หมดมีทั้งเรื่องของการบริการหรือการขายได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นภาคการผลิตเนี่ยรายได้ต่อปีต้องไม่เกินห้าร้อยล้านบาท
ครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของด้านการค้าบริการรายได้ต่อปีไม่เกินสามร้อยล้านนะครับนั้นใครก็ตามที่ทำการค้าสามารถขึ้นทะเบียนเข้าขอรับสิทธิ์แล้วก็รับการอุดหนุนในเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
อืมค่ะท่านคะแล้วตอนนี้ปัจจุบันนะคะมี เอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการ THAI SME-GP เนี่ยประมาณกี่รายแล้วอะคะ
ตอนนี้มี เอส เอ็ม อี มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น รายครับที่อยู่ในระบบนี้นะครับแล้วก็มีสินค้ามากกว่าหนึ่งล้านรายการครับซึ่งต้องต้องเรียนอย่างที่บอกว่า โอกาสนี้ไปถึงแม้กระทั่งเป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับถ้าไปพูดถึงเรื่องของการบริการเนี่ยมีอาจจะได้ตั้งแต่เรื่องของการทำความสะอาดรักษาความปลอดภัยดูแลระบบอะไรต่างๆนะครับจนไปถึงขายของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอะไรก็ว่ากันไปตาม
อืม ค่ะ
ทุกประเภทครับ
ครับ
ค่ะ
อือหือก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี นะครับเอาสุดท้ายครับเชิญชวนผู้ประกอบการครับที่สนใจครับขอให้มาเข้าร่วมโครงการ ThaiSME จี พี หน่อยครับท่านผอ.ครับ
ครับจริงๆก็สามารถสมัครได้โดยตรงนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับ thai s m e g p dot com นะครับหรือถ้ายังหาไม่เจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสสวที่เป็น เอส เอ็ม อี Connect นะครับมีทั้งระบบ Android และ iOS ครับในนั้นก็จะมีบริการและสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการซื้อจ้างหรือ ThaiSME จี พี เท่านั้นก็จะมีโครงการอื่นๆด้วยครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ก็น่าจะเข้าถึงได้ทุกโครงการครับ
ค่ะเห็นท่านบอกว่ามี
ครับ
call center ด้วยนะคะ ขอแนะนำหน่อยค่ะ
ครับหนึ่งสามศูนย์หนึ่งครับก็โทรได้สอบถาม ในเรื่องนี้ได้โดยตรงครับนะครับแล้วก็บางครั้งผู้ประกอบการอาจจะไม่คุ้นเคยจริงๆเราก็มีวิธีการและแนวทางในการแนะนำที่จะทำการซื้อขายกับภาครัฐได้นะครับซึ่งมันไม่ยากอย่างที่คิดครับแล้วก็มีเรื่องของการช่วยดูแล support ในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
อ๋อ ได้ค่ะคราวนี้นะคะ ขอบคุณท่านผอมากนะคะ ที่มาให้รายละเอียดกับโครงการดีๆแบบนี้กับทางรายการเรานะคะ
ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆทีเดียวครับน้องเอ๋ยนะฮะ
ทางด้านของเออ อืมอย่าลืมนะ call center หนึ่งสามศูนย์หนึ่งกดหนึ่ง หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ